สวัสดีครับพบกับอาจารย์อั๋นอีกแล้วนะครับ วันนี้อาจารย์อั๋นอยู่ที่หน้าวัดพระธาตุพนมครับ ตอนนี้เขากำลังก่อสร้างเห็นปะ ตรงหน้าเนี่ยเนี่ยก่อสร้างซุ้มเห็นไหม ปีนี้ งานลอยกระทงนะฮะจะจัดอยู่ที่ จะจัดอยู่ที่หน้า ลานวัดพระธาตุพนมนะฮะหรือว่าลอยกระทงกันอยู่ที่ตรงสถูปองค์พระธาตุองค์เดิมนะครับเนี่ยเดี๋ยวแอดมินพาเดินดูนะฮะเนี่ยเห็นไหม เจ้าที่เขาก็กำลังจะทำซุ้มต่างๆนะครับอยู่บริเวณลานกว้างหน้าวัดพระธาตุพนมนะฮะ ส่วนเมนูอ่าเมนูเมนูอยู่ใส่วะ <laughs> ไม่ใช่ส่วนเวทีนะเวทีก็จะอยู่ตรงอ่าประตูโขงพอดีนะประตูโขงซุ้มประตูโขงอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน อ่ะนี่ครับ เวทีก็อยู่ตรงซุ้มประตูโขงนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ช่วงนี้ช่วงประมาณสี่โมงครึ่งห้าโมงนะฮะรถก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับเนี่ย ลานเวทีของปีนี้ก็ทำค่อนข้างสวยนะผมว่า มันทำค่อนข้างสวยเลยโอ้ ดูเหมือนค่อนข้างจะอลังการงานสร้างเลยก็ว่าได้นะ ดู เห็นไหม โอ้ สวยอยู่นะ ใหญ่อยู่นะครับนะช่วงนี้ก็ ปิดไม่รถผ่านนะครับ มีดนตรีไทยด้วย เห็นไหม ทำลานเวทีได้สวยงามเลยนะฮะ อ่าซุ้มก็จะมีคล้ายๆกับซุ้มของตลาดแรง แยงพระธาตุเหมือนกับตอนสมัยก่อนที่ทำนะฮะก่อนที่จะมีโควิดนะครับ สวยงามครับบ้านเรา อ่าเป็นไงบ้างสวยงามครับ เป็นไงครับ เป็นยังไงครับความสวยงามของ งานลอยกระทงปีนี้นะครับ ก็ จะจัดขึ้นภายในวันพรุ่งนี้แหละเนาะวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วง ประดิษฐ์ประดอยแต่งตั้งนะฮะจัดงานอยู่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาชมกันเต็มๆว่างานทั้งหมดจะเป็นยังไงนะครับ โหแต่จัดได้สวยงามมากนะครับปีนี้อลังการงานสร้างมากนะฮะมีซุ้มมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ ส่วนที่ประชาชนที่จะได้ไปลอยกระทงก็จะมีลอยอยู่ที่ ตัวจุด สถูปเก่าขององค์พระธาตุพนมองค์เดิมนะครับ ไม่ได้จัดอยู่ที่หน้าสวนสีโพธิ์เหมือนกับทุกปีนะครับนะ สวยงามสวยงามครับ เดี๋ยวค่อยมารวมงานกันพรุ่งนี้ครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเท่านี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ บาย